เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงทำมาหากินนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับจะไปพูดคุยกันเรื่องของราคาข้าว ในตลาดโลกนะครับมีแนวโน้มว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวพูดคุยกับคุณภูมิศักดิ์ราศีผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจการเกษตรในช่วงทำมาหากินนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระปุกออมสินรุ่นอาชีพในฝันจากธนาคารออมสินนะครับจำนวนสองรางวัลให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามและก็ส่งคำตอบของท่านผ่านมาทาง เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือว่าทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้ เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการก็จะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดี เดือนละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับร่วมสานฝันคนยุคใหม่ที่สนใจในการทำธุรกิจเกี่ยวกับการเกษตรนะครับด้วยสินเชื่อ จี เอส บี for บี ซี จี Economy สินเชื่อนี้ไม่จำกัดวงเงินนะครับ ระยะเวลาการผ่อนชำระนานสิบปีด้วยกันแล้วก็ปลอดชำระเงินต้นในช่วงเวลานานสองปีนะครับนี่เป็นข้อมูลทวนอีกครั้งนะครับธนาคารออมสินร่วมสานฝันคนยุคใหม่ที่สนใจจะทำธุรกิจการเกษตรนะครับโดยสินเชื่อ จี เอส บี for บี ซี จี Economy สินเชื่อนี้ไม่จำกัดวงเงิน มีระยะเวลาการผ่อนชำระนานสิบปีนะครับแล้วก็ปลอดชำระเงินต้นเป็นเวลานานสองปีด้วยนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามท่านผู้ฟังว่าสินเชื่อ จี เอส บี for บี ซี จี Economy นะครับซึ่งธนาคารออมสินจะร่วมสานฝันคนยุคใหม่ที่มีความสนใจจะทำธุรกิจการเกษตรนะครับสินเชื่อนี้ไม่จำกัดวงเงินสินเชื่อแต่คำถามคือมีระยะเวลาการปลอดชำระเงินต้นเป็นเวลานานเท่าไหร่นะครับเป็นเวลานานเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ ธนาคารออมสินนะครับได้จัดโครงการ ประกวดโมเดลทางธุรกิจนะครับในโครงการ จี เอส บี Business Case Challenge สองพันยี่สิบสอง นะครับเพื่อเป็นการจุดประกาย และก็เป็นการระดมความคิดเห็นของนิสิตนักศึกษาภายใต้โจทย์การแก้ไขปัญหาหนี้สินภาคประชาชนฐานราก ด้วยการเปิดเวทีให้กับนิสิตนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับอุดมศึกษาหรือว่าปริญญาตรีทั่วประเทศนะครับไม่จำกัดมหาวิทยาลัยไม่จำกัดคณะและไม่จำกัดสาขาวิชาสามารถที่จะสมัครเข้าร่วมโครงการดังกล่าวได้ จนถึงวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้นะครับเพื่อชิงเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่าสอง กว่า สามแสนสองหมื่น บาทพร้อมกับได้รับประกาศนียบัตรและโล่รางวัลนะครับซึ่งตลอดระยะเวลาที่ดำเนินโครงการก็จะมีทีมวิทยากรเป็นผู้ให้คำปรึกษาและมีคณะกรรมการตัดสินจากสถาบันตลอดจนองค์กรชั้นนำเพื่อให้คำปรึกษาในเชิงลึกเกี่ยวกับเรื่องการเสริมสร้างทักษะความรู้ประสบการณ์ความคิดสร้างสรรค์ในการเขียนแผนธุรกิจและนวัตกรรมนะครับเพื่อจะได้เข้าใจถึงปัญหาให้ชัดเจนจนเกิดเป็นองค์ความรู้ที่ตกผลึกนะครับแล้วก็เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาหนี้สินภาคประชาชนฐานรากที่สามารถเกิดขึ้นได้จริงและขยายผลเป็นวงกว้างต่อไปด้วยนะครับ เมื่อเร็วๆนี้ครับนายเกรียงไกรชัยสิริวงศ์สุขผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับได้เข้าร่วมสัมมนาเชิงปฏิบัติการเรื่องการจัดตั้งสถาบันด้านการขนส่งทางน้ำและโลจิสติกส์ หรือ Maritime and Logistics Institute นะครับซึ่งเป็นการ อบรมการสัมมนาเชิงปฏิบัติการครั้งที่สามนะครับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้าร่วมการสัมมนาได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการจัดตั้งสถาบันด้านการขนส่งทางน้ำและโลจิสติกส์ด้านกฎหมายกฎกระทรวงระเบียบที่เกี่ยวข้องรวมถึงกำหนดทรัพยากรด้านต่างๆด้วยนะครับ ธนาคารออมสินครับ ร่วมจัดตั้งบริษัทมีที่มีเงินจำกัดนะครับเพื่อเป็นการให้ความช่วยเหลือกับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และประชาชนทั่วไปให้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนต้นทุนถูกและมีเงื่อนไขต้นทุนต่ำนะครับและมีเงื่อนไขในการขอสินเชื่อที่เป็นธรรมด้วยโดยธนาคารออมสินจะทำหน้าที่ในการปล่อยสินเชื่อซึ่งคาดว่าจะสามารถจัดตั้งบริษัทดังกล่าวแล้วเสร็จพร้อมกับเปิดให้บริการได้ในไตรมาสที่สามนะครับโดยจะมีการเปิดตัว ผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อที่ดินอัตราดอกเบี้ยร้อยละเจ็ดถึงร้อยละเก้าในระยะแรกนะครับหลังจากนั้นก็จะขยายผลไปทำธุรกิจขายฝากภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ก่อนที่จะยื่นขอใบอนุญาตเพื่อประกอบธุรกิจนันแบงก์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับแล้วก็ทำธุรกิจสินเชื่อบุคคลต่อไป โดยมีการตั้งเป้าหมายครับว่าปีแรกจะสามารถปล่อยสินเชื่อได้ ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับเอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงทำมาหากินครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของทิศทางราคาข้าวส่งออกในตลาดโลกจะเป็นอย่างไรนะครับพูดคุยกับคุณภูมิศักดิ์ราศีผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจการเกษตรนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณภูมิศักดิ์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณพิรพัฒน์ครับ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับราคาทิศทางแนวโน้มฮะ
แนวโน้มทิศทางข้าวในขณะนี้นะฮะ ถ้าพูดถึงราคาตั้งแต่ต้นน้ำก่อนต้นน้ำก็คือราคาที่เกษตรกรขายได้นะครับ
กับ จากนาเลยนะฮะ
จากนาเลยครับจากนาเลยตอนนี้ก็ ถ้าข้าวเกรดดีหน่อยก็ประมาณสัก หมื่นหนึ่งนะฮะโดยประมาณนะฮะโดยประมาณหนึ่ง
ครับ หนึ่งหมื่นหรือหนึ่งหมื่นหนึ่งครับคุณภูมิศักดิ์ฮะประทานโทษ
เพราะนั้นเกรดลง ประมาณ หมื่นหมื่นนิดๆครับหมื่นนิดๆครับครับหมื่นนิดๆอันนี้ข้าวข้าวหอมมะลิร้อยห้านะฮะ
หมื่นนิดๆนะฮะอ่าอ่าครับครับครับ ครับ โอ้ครับ
หมื่นนิดเนี่ยครับก็ราคาค่อนข้างดีนิดนึงแต่นี่ก็มีข้าวเกรดที่รองลงมาก็ประเภทข้าวทั่วไปอ่ะนะครับประมาณถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์อย่างนี้
ครับ
ก็ประมาณ แปดพัน กว่า เก้าพัน ถึงไม่ถึงหมื่นตัวนี้ไม่ถึงหมื่น
อืม
นะครับก็แนวโน้มเพิ่มดีตั้งแต่เดือนมีนาเมษาพฤษภาเป็นต้นมา
ครับ
สามเดือนที่แล้วก็ราคาดีเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็ราคาข้าวเปลือก นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลจากสำนักงานเศรษฐกิจเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ครับ
อ่า ตัวที่สองเรามาดูว่าไอ้ตัวดัชนีอ่าราคาของไอ้ราคาส่งออก เอฟ โอ บี
ครับ
นะครับ ราคาส่งออก เอฟ โอ บี ตัวนี้ก็พันกว่าเหรียญขึ้นไปครับ
อืม
ประมาณพันหนึ่งนะครับ ข้าวเกรดดีก็พันนิดๆพันเหรียญ ข้าวเกรดรองลงมาก็แปดเก้าร้อยอย่างที่ว่าเมื่อกี้นะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นของกระทรวงพาณิชย์ดัชนีพวกนี้
อืม ฮะ
ก็มีแนวโน้มดีขึ้นนิดหน่อยครับ
ครับ
ข้าวส่งออกดีขึ้นครับ ดัชนีตัวที่สามอยากจะเห็นว่า ไอ้ตัวดัชนีที่บอกว่า เอฟ เอ โอ เนี่ย เอฟ เอ โออย่างที่เราคุยคืออ่าครับ
เอฟเอโอ
ไอ้ตัวนี้ก็เป็นเป็น Food Price นะครับ Food Price แล้วก็เป็นดัชนีของตัวสินค้าตลาดโลก
ครับ
นะครับ ประเภทอาหารต่างๆ ประเภทเนื้อนม แล้วก็น้ำมันพืช แล้วก็ราคาอื่นๆอีกที่เป็นราคาสินค้า ก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเช่นกันนะ ทั้งสามตัวเนี่ยทิศทางอันเดียวกันหมด
ครับ
นะครับ ทิศทางอันเดียวกันหมด คำถามว่าเอ๊ะแล้วมันจะเพิ่มขึ้นไปอีกนานมากน้อยขนาดไหน เท่าที่ดูสถิติ สถิติรายเดือนมานะฮะสถิติรายเดือนของปีนี้ทั้งปีเลยปีหกห้าปีเนี้ย
ฮะ
ก็ก็มกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนามิถุนาก็มีแนวโน้มที่จะ เอ่อยังเพิ่มขึ้นอยู่เหมือนเดิม
ครับ
นะครับยังยังเพิ่มขึ้นอยู่เหมือนเดิม อ่าส่วนสาเหตุใหญ่ๆก็คือว่าอย่างนี้ครับ เราต้องยอมรับก่อนว่าการปลูกข้าวเนี่ยมันใช้ระยะเวลา
อืมใช่
นะครับระยะเวลาลักษณะพันธุ์ก็เลยตั้งแต่สามเดือนถึงหกเดือนโดยประมาณนะ
ครับ
อ่าประมาณสี่ห้าเดือนตกตรงนั้นอ่ะโดยประมาณ เพราะฉะนั้นระยะเวลาในการปลูกใช้เวลาเวลาหนึ่ง นะในการที่จะปรับตัวของตัวสินค้าเกษตรเอง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มของการพวกนี้ เมื่อระยะเวลาหนึ่งที่สองปีที่แล้วเรามีพูดง่ายมีโควิดเนี่ย
อ่าครับ
การการการกระบวนการผลิตมันก็ลดลง
ครับ
นะมันก็ทำให้ราคาสินค้าทำให้ปริมาณสินค้าพวกนี้ขาดพอสมควร
อ๋อครับ
อ่าก็มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องการขาดแคลนสินค้า ตัวที่สองการการที่ราคาสินค้าพวกนี้เพิ่มขึ้นนี่ก็มาจากต้นทุนฮะเราภาษาเราง่ายๆต้นทุนการผลิต
อืม
cost push นะฮะ
ฮะ
cost push inflation เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวปัจจัยต่างๆที่ทำให้ตัวการผลิตข้าวเนี่ยเพิ่มมากขึ้นก็โดยเฉพาะ โดยเฉพาะปุ๋ยนะ
ครับ
โดยเฉพาะปุ๋ย แล้วก็ราคาพลังงานอื่นๆ นะครับค่าน้ำมันค่าอะไรต่างๆที่ใช้ในกระบวนการผลิตต่างๆพวกนี้มีแนวโน้มที่สูงขึ้น
ครับ
อย่างที่เห็นอยู่แล้วอ่ะเราเรารู้กันทั่วไปว่าราคาน้ำมันตัวนี้บ่นกันจังเลยนะโอ้ คุณลุยพัฒน์บ่นผมก็บ่น มาเกษตรกรก็บ่นตามเราไปด้วย
ฮะ
นะครับเพราะว่าเขาต้องใช้พวกนี้ในการผลิตกระบวนการผลิตพอสมควร
ครับ
เพราะฉะนั้นแนวโน้มของพวกนี้ก็ยังมีแนวโน้มที่สูงขึ้นอยู่นะฮะสูงขึ้นอยู่ถึงแม้ว่าราคาน้ำมันในตลาดโลกเมื่อเมื่อคืนก่อนสองคืนที่แล้วก็ลดมาประมาณสักห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่คิดว่าราคาเนี่ยมันกลับลดลดลงมาครับเพราะว่ามัน
เหรอครับ
มันพูดกันมันแพงแพงสุดๆเกือบสุดๆแล้วยังไม่สุดนะ
ฮะฮะ
ไม่สุดเลยก็ลดมาในตลาดโลกลดมาสักนิดหนึ่งเมื่อสองวันที่แล้ว
แต่แต่เดี๋ยวประทานโทษคุณภูมิศักดิ์เดี๋ยวท่านผู้ฟังจะจะดีใจว่าน้ำมันตลาดโลกปุ๊บแล้วประเทศไทยต้องลดเลยโครงสร้างราคาน้ำมันมันไม่ใช่นะฮะไม่ใช่อย่างนั้น
แต่ว่า ไม่ใช่ฮะมันต้องมีการปรับตัวสักนิดหนึ่งปรับตัวนิดหนึ่ง
มันมีอะไรต้องคุยอีกเยอะนะ ครับครับครับ
เหมือนพูดง่ายๆราคาที่เราขายเวลาโค้ดเราเนี่ยราคาน้ำมันเราขายน้ำมันดิบนะ
ฮะฮะ
ที่ราคาตลาดโลกน้ำมันดิบกันก็เหมือนกับราคาข้าวเปลือกนะลงหน้าโรงสีละ
อ่าครับ
คล้ายๆกันตอนนี้เวลาออกมาเป็นข้าวเปลือกไอ้ข้าวสารแล้วเนี่ยมันมันมีกระบวนการผลิต
ข้าวสารอืม
เหมือนกันน้ำมันเหมือนกันครับ
อ่า
น้ำมันก็เหมือนกันมันก็ พอจะผ่านโรงกลั่นพอจะผ่านอะไรออกมาถึงเรานี่ก็ก็ก็มี ช่องว่างการผลิตช่วงช่วงราคาอยู่เหมือนกัน
ครับครับ
ครับครับอันนี้ก็บอกเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ ไม่แน่ใจเพราะประเทศเราก็มีระบบภาษีภาษีอะไรมันมาหลายตัว
ฮะ แต่ละประเทศไม่เหมือนกันใช่
เข้ามาบวก ถูกการปรับโครงสร้างในการผลิตและโครงสร้างในการเก็บ ผู้งานภาษีจากราคาพลังงานนี้ไม่เหมือนกันครับไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแต่ละประเทศก็แตกต่างกัน
ครับ อืม ฮะ
มาดูเรื่องข้าวกันดีกว่า
อ่าครับ
เรื่องข้าวเมื่อต้นทุนการผลิตเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับ ในขณะนี้เนี่ยการปรับตัวของราคาสินค้า ราคาอาหารโลกก่อน ราคาอาหารโลกก็เริ่มมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น
ครับ
นะในเกือบทุกสินค้าเช่นข้าวสาลีน้ำมันพืชนะครับน้ำตาลพวกนี้ ตัวพวกนี้ก็ได้มาจากตัวดัชนีของ เอฟ เอ โอ อย่างที่ว่าเมื่อกี้หลายตัวพอสมควร
ครับ
มันไปทิศทางเดียวกันครับ
อืม
เพราะว่าราคาข้าวกับราคาพวกดัชนีอาหารพวกนี้ มันก็จะล้อไปตามกันภาษาเราง่ายถ้าดัชนีราคาอาหารเพิ่มขึ้นราคาข้าวเราก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นด้วย
ฮะ อ๋อ
นะฮะราคาในตลาดโลกก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นดัชนีพวกนี้มันไปในทิศทางเดียวกันเพราะว่ามันเป็นอาหารประเภทของอาหารเหมือนกัน
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในลักษณะของแนวโน้มของอนาคต ตัว เอฟ เอ โอ เขาก็ยังกังวลอยู่นะฮะว่าเอ๊ะราคาตัวสินค้าของเขาเองประเภท Food Price Index เนี่ยนะดัชนีราคาอาหารโลกเนี่ยจะเพิ่มสูงขึ้นมากน้อยขนาดไหนแล้วก็ระยะเวลาเขาคำนึงระยะเวลาแนวโน้มเพิ่มขึ้นแต่ในขณะนี้ก็ก็พูดง่ายจะเพิ่มขึ้นเปอร์เซ็นต์ไม่มากนักหรอก
ครับ
นะครับแต่ระยะเวลาที่เขากังวลอยู่ว่ามันอาจจะมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นถ้าหาก หนึ่งถ้าหากไอ้ไอ้ตัว ตัวสงครามรัสเซียยูเครนนี่ยังเกิดขึ้น
อืม
นะอันที่หนึ่งเนี่ยเขาเขาคำนึงพอสมควรอันที่สองที่เขาคำนึงก็คือปัจจัยทางด้านสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ
ครับ
ที่จะก่อให้เกิดไอ้ไอ้ เป็นพวกนี้นะครับ ความเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศเนี่ยทำให้ตัวการผลิตปริมาณการผลิตข้าวของเราหรือทั่วโลกเนี่ย ลดลง
ครับ
อันนี้เขาก็ก็ยังคำนึงเขาก็เขียนมีบทความในเรื่องนี้ออกมาพอสมควรนะครับว่าแนวโน้มของการที่ข้าวจะมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันจะยาวมากน้อยขนาดไหน
อืม
นี่เขาคำนึงอยู่ครับคำนึงอยู่เขากำลังดูอยู่ว่า ดัชนีต่างๆพวกนี้มันก็จะจะมา พูดง่ายมันจะมาฟ้องของเราในเรื่องราคาข้าวนั่นแหละ
ครับ
นะครับอันนี้เขาก็กำลังดูติดตามทิศทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆอยู่ครับ
อืมครับ
อันนี้ก็เป็นแนวโน้มครับแนวโน้มครับ
อ่าแนวโน้มน่าจะเป็นทิศทางนี้ทีนี้ว่าจะส่งผลดีกับพี่น้องเกษตรกรไทยบ้างไหมครับคุณภูมิศักดิ์ครับ
ในส่วนต้นทางเนี่ยถามว่ามันดีไหมเราก็ต้องมาเปรียบเทียบราคาข้าวที่เขาขายได้ราคาข้าวเปลือกที่ขายได้กับต้นทุนที่เขาเพิ่มมากขึ้น
ครับ นั่นน่ะสิ
นะอันนี้อันนี้แหละครับอันนี้เราอันนี้เท่าที่เท่าที่ดูจากตัวต้นทุนนะครับ ต้นทุนราคาข้าวในการราคาการผลิตข้าว กับราคาขายข้าวเปลือก นะครับ เอ่อเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มมากขึ้นในขณะนี้ พบว่าเปอร์เซ็นต์การขายข้าวเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนิดหนึ่งมากกว่าต้นทุนนิดเดียวเองครับ
ครับ ครับ
ต้นทุนต้นทุนสูงขึ้นด้วยแล้วก็ราคาข้าวก็สูงขึ้นด้วยแต่เปอร์เซ็นต์ที่ต้นทุนเพิ่มเนี่ยจะน้อยกว่าราคาข้าวนิดเดียว
อ๋อมันไม่สัมพันธ์กันเหรอครับคุณภูมิศักดิ์
มันสัมพันธ์กันฮะแต่ว่าราคาข้าวที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมากกว่าต้นทุนนิดเดียว
อ๋อ
ไม่ว่าต้นทุนก็เพิ่มขึ้นด้วยราคาข้าวก็เพิ่มขึ้นด้วยแต่ราคาต้นทุนเนี่ยที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นเพียงเพียงอาจจะไม่มากนะครับพูดง่ายคือคือกำไรของเกษตรกรที่ได้จากการผลิตไม่มาก
ครับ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  ครับ อ่าฮะ
นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับในอดีตที่ผ่านมานะ
ครับครับ
มีบางปีที่ที่มีกำไรพูดไงกำไร แกปตรงเนี้ยในในของของต้นทุนกับราคาที่ขายได้เนี่ยมากกว่านี้
ครับ
นะครับมากกว่านี้เหตุผลก็คือว่าปัจจัยการผลิตต่างๆในขณะนี้ก็แนวโน้มเพิ่มขึ้นเดียว เพิ่มขึ้นเหมือนกัน นะครับในขณะเดียวกันราคาข้าวก็ที่คุณ วิรพัฒน์บอกว่าเออมันเพิ่มขึ้นน่าจะดีใจเอ๊ะมันไม่ดีใจตามที่ท่านว่านะ เพราะว่าราคาต้นทุนมันสูงขึ้นด้วย
นี่
นะอ่านี่ฮะนี่ฮะเรากำลังพยายามเปรียบเทียบดูว่าช่องว่างตรงนี้มันจะมากน้อยขนาดไหน
อืม ครับ
แต่พบใน สามสี่ เดือนที่แล้วเนี่ยมันมีช่วงช่วงมกราคมกุมภานี่ก็ยังนิดหน่อยมันมาดีเดือนเนี้ยเดือนเมษาพฤษภา ครับสองเดือนเท่านั้นเองที่มีราคาช่องว่างระหว่างระหว่างต้นทุนกับราคาดีขึ้นมานิดหนึ่งครับ
ครับ
แต่ไม่มากครับเมื่อเทียบเปรียบกับต้นทุนก็ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองครับ
อืม
พูดง่ายกำไรลงทุนร้อยได้กำไรไม่ถึงยี่สิบฮะ
ฮะ
ครับครับครับพูดอธิบายง่ายๆแล้วนะ
อืมครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็คงดูแนวโน้มถ้า
อ่า
ในขณะนี้แนวโน้มของปุ๋ยก็มีราคาเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ
ปัจจัยเรื่องพลังงานเพิ่มมากขึ้นอันนี้เราต้องยอมรับกันว่ากำไรของเกษตรกรที่ได้จากการผลิตข้าวเนี่ยลดลงแน่นอน นะลดลงเพราะว่าไอ้ตัวปัจจัยเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเร็วไงฮะ
อ๋อ ครับครับ
ไอ้ตัวราคาสินค้าที่ที่เราจะขายกันเนี่ยมันเพิ่มขึ้นช้า
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าต้นทุนเพิ่มเร็วราคาขายเพิ่มช้าเนี่ยกำไรน้อยแน่นอนครับ
เราเพิ่มเร็วไม่ได้เหรอครับ
เพิ่มเร็วไม่ได้ฮะเพราะว่าไอ้ราคาข้าวในการ ทั้งภายในทั้งตลาดเอ่อ เอฟ โอ บี มันขึ้นอยู่กับตลาดโลกครับ นะมันขึ้นอยู่กับราคาตลาดโลก แล้วก็ส่งผ่านมาตลาด เอฟ โอ บี ตลาดกรุงเทพ ตลาดภายใน มันส่งจากต่างประเทศเข้ามาครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถกำหนดราคาได้ ราคาข้าวได้ในประเทศของเรา นะราคาข้าวในประเทศของเราเนี่ยมันขึ้นอยู่กับราคาตลาดโลก
อื ม
นะตลาดโลกก็มีหลายหลายตลาดนะ มีตลาด ชิคาโกตลาด
ฮะ
ตลาดพวกสิงคโปร์ตลาดที่ค้าข้าวต่างๆนะฮะมีหลายตลาดพอสมควร
ครับครับ
นะอันนี้ก็ขึ้นราคาตลาดโลกนะฮะเราไม่ได้กำหนด ด้วยตัวเราเองได้ครับ
อืมต้องเข้าใจสภาวะความเป็นจริงก่อนมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ
อืม ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืมอ่าเพราะฉะนั้นก็วิธีการในการที่จะให้เกษตรกรเขามีรายได้แล้วก็ราคาจำหน่ายไม่สูงเกินไปนี่ควรจะทำยังไงดีคุณภูมิศักดิ์ในยุคนี้นะฮะย้ำก่อน
ครับในยุคนี้ก็ลองดู
<laughs> ในยุคนี้ก่อน
ลองดูนะอันที่หนึ่งคือการลดต้นทุนนะฮะ
ครับ
การลดต้นทุนเราใช้ปุ๋ยที่เหมาะสม อ่าไม่ใช้ต้นเอ่อไม่ใช้ปุ๋ยจนฟุ่มเฟือยมากจนเกินไปตัวนี้ก็จะเป็นลดคอสได้พอสมควรนะครับปุ๋ยไหนที่ใช้พูดง่ายใช้มากๆแล้วราคาสูงๆก็ลองลองดูที่ว่าปรับเปลี่ยนสูตรในการให้ปุ๋ยกับข้าว
อ๋อ ครับ
ช่วงเวลาต่างๆนะไอ้พวกนี้ก็จะทำให้ปัจจัยต่างๆพวกนี้ลด ลดลงได้
ครับ
นะอันที่สองอันไหนที่ใช้ราคาพลังงานพูดง่ายพลังงานน้ำมันแพงตอนนี้เมื่อก่อนเนี่ยเราใช้โดรนกันนะ เราเวลาหว่านข้าวหว่านพันธุ์หว่านปุ๋ยเนี่ยเราใช้โดรนหว่านทั้งหมด เพราะว่าในขณะนี้ก็ต้นทุนในพลังงานสูงขึ้น
ครับ
ราคาค่าเช่าโดรนต่อชั่วโมง นะจ้างต่อชั่วโมงก็จะสูงมากขึ้นไปด้วยเพราะนั้นลองลดดูซิการใช้แรงงานในครัวเรือน
ฮะ
นะครับจะใช้แรงงานเพื่อนบ้านก็ได้โดยการจ้างก็ได้นะฮะก็ลองเปรียบเทียบดูเพราะฉะนั้นก็ก็ส่วนนี้ก็เป็นการลดต้นทุนนะครับส่วนหนึ่ง
อืม
นะครับอันที่สองในเรื่องปุ๋ยเวลาเราซื้อปุ๋ยคนเดียวเนี่ยราคามันก็จะแพงหน่อย
ใช่ใช่
นี่ถ้าจะซื้อผ่านสหกรณ์ซื้อเป็นกลุ่ม นะ
ครับ
หลายๆครัวเรือนซื้อพร้อมกันแปลงที่ใกล้เคียงกันก็มาซื้อรวมปุ๋ยอันเดียวกันเนี่ย
ครับ
ก็จะช่วยในการลดต้นทุนได้นะอันนี้เนี่ยมองในด้านต้นทุน
อืม
นะครับอันที่สองก็ถ้ามองราคาขายที่เกษตรกรไปขายได้นะโรงสีก็แล้วแต่นะในพื้นที่ก็แล้วแต่อันนี้ต้องติดตามนะเพราะว่าติดตามในราคาในตลาดโลกเนี่ยมันมันมันทิศทางเดียวกัน
ครับ
ถ้าราคาตลาดโลกเพิ่มมากขึ้นราคาหน้าโรงสีบ้านเรานะหรือราคารับซื้อที่เกษตรกรขายได้ก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
มันก็จะจะเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยเพราะนี้อันนี้ก็ต้องมีการติดติดตามเรื่องการหาองค์ความรู้ต่างๆนะครับว่า เขามีจริงๆแล้วตัวสำนักงาน ในของกระทรวงเกษตรเองเขาก็จะมีราคาหน้าโรงสีให้นะครับ
ครับ
ในแต่ละวันลองติดตามดูว่าหน้าโรงสีต่างๆ เพราะแต่ละโรงสีเนี่ยจะรับซื้อราคาข้าวเกรดข้าวหรือข้าวไม่เท่ากัน
ฮะฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องลงต้องดูว่าพื้นที่ไหนที่สามารถให้ราคาดีที่สุดก็คงต้องดูณที่นั้นเป็นแหล่งๆไปครับ
ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับขอบพระคุณมากครับวันนี้ครับ
ครับผม ครับ ครับสวัสดีครับคุณวิพัฒน์ครับ
ครับสวัสดีครับกับคุณภูมิศักดิ์ราศีนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจการเกษตรคุณฟังครับก็มีแนวโน้มที่น่าสนใจนะครับว่าวิธีการในการลดต้นทุนเนี่ยอย่างที่คุณภูมิศักดิ์บอกมันมีหลายวิธีการด้วยกันเพราะฉะนั้นก็ลองเลือกปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวท่านกันแล้วกันนะครับ เอาละครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้ครับถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับได้ ร่วมสานฝันคนยุคใหม่ที่สนใจจะทำธุรกิจการเกษตรนะครับโดยสินเชื่อ จี เอส บี for บี ซี จี Economy นะครับสินเชื่อที่ไม่จำกัดวงเงินนะครับแต่คำถามของเราคือว่ามีระยะเวลาการปลอดชำระเงินต้นนานเท่าไหร่คำตอบคือสองปีนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับ กลับมาบอกกล่าวกันในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้ลาท่านผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ